สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่าตำนาน กอบบินหรือยักษ์โกเทบีในความเชื่อของคนเกาหลีนะคะ ซึ่งตำนานนี้นะคะได้ถูกดัดแปลงไปเป็นซีรีส์เรื่องดังของเกาหลีเลยนะคะ ซึ่งดังไปทั่วโลกเลย แต่ว่าก่อนที่เราจะไปฟังนะคะ เรามาทราบตำนานกอบบินกันก่อนดีกว่ากอบบินเนี่ยไม่ต้องกำเนิดมาจากประเทศฝรั่งเศสค่ะกอบบินเป็นปีศาจรูปร่างเล็กหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวอัปลักษณ์มากๆเลย แต่นิสัยพื้นฐานของกอบบินนะคะ จะเป็นพวกที่ชอบเล่นสนุก มีความเจ้าเล่ห์เหลี่ยมภายในตัว สามารถทำอันตรายแก่ผู้คนได้ เคยมีคนพูดไว้ว่ารอยยิ้มของกอบบินเนี่ยน่ากลัวจะทำให้เลือดหยุดไหล เสียงหัวเราะของกอบบินเนี่ย สามารถทำให้นมบูดและทำให้ผลไม้หล่นออกมาจากต้นได้ เคยมีตำนานหนึ่งเล่าไว้ว่ามีชายชราคนหนึ่งอาศัยอยู่ตามลำพังบนภูเขา อยู่มาวันหนึ่งมีกอบบินเนี่ยได้ผ่านมาแล้วก็มาเยี่ยมเยือนเขา ด้วยความที่ชายชราเนี่ยเป็นคนใจดี มีน้ำใจ ก็เลยชวนกอบบินเนี่ยมาเลี้ยงเหล้าภายในบ้าน หลังจากได้เลี้ยงเหล้ากันแล้วนะคะ ทั้งสอง ก็ได้เป็นเพื่อนสนิทกันทั้งกอบบินและชายชรานะคะ หลังจากนั้นกอบบินเนี่ยก็จะมาเยี่ยมเยียนชายชราอยู่บ่อยครั้ง วันหนึ่งนะคะชายชราได้เดินเข้ามาในป่าใกล้แม่น้ำเขา ก็เห็นเงาสะท้อนของตัวเองเนี่ยคล้ายกอบบินมาก เขาจึงตกใจ แล้วเขาก็คิดในหัวว่า เขาจะไม่ยอมเป็นกอบบินแน่นอน เขาต้องหาวิธีที่ป้องกันตัวเองจากการกลายเป็นกอบบิน เขาจึงคิดแผนค่ะ แล้วพอกอบบินมาหาเขาในช่วงเวลาค่ำนะคะ ชายชราก็แกล้งถามว่า นี่เจ้ากอบบินเจ้ากลัวอะไรมากที่สุดหรอ กอบบินก็เลยตอบว่าข้าน่ะกลัวเลือด แล้วกอบบินก็เลยถามกลับว่าแล้วเจ้าล่ะกลัวอะไรมากที่สุด ด้วยความที่ชายชรานะคะ มีเล่ห์เหลี่ยมมากพอสมควร เขาเลยตอบไปว่าข้าน่ะกลัวเงินกลัวทองมากที่สุด แล้วกอบบินก็ได้กลับไปนะคะ เช้าวันรุ่งขึ้นค่ะ ชายชราได้ไปฆ่าวัวค่ะ แล้วก็เอาเลือดของวัวเนี่ยมาเททั่วบริเวณบ้านเลย พอกอบบินเห็นเนี่ยกอบบินก็ตกใจค่ะ
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
ฝันดี เราเสมอกันแล้ว
นั่นมันเลือดม้าหรือเปล่าเฮ้ยบ้าเอ้ย
แล้วก็วิ่งหนีไป แต่ก่อนจะไปเนี่ยกอบบินได้หันกลับมาแล้วพูดกับชายชราว่าข้าจะมาแก้แค้นพร้อมกับความกลัวที่สุดของเจ้า ชายชราก็ยิ้มมุมปากแล้วก็หัวเราะค่ะ แต่พอวันรุ่งขึ้นนะคะกอบบินเนี่ยก็เลยเอาเงินเอาทองค่ะมาโยนใส่บ้านชายชราค่ะ แล้วก็ไม่เคยกลับมาอีกเลยนะคะ ความเป็นเพื่อนก็แตกขาดกันเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ชายชราก็ได้กลับกลายเป็นคนที่รวยที่สุดภายในเมืองนั้นเลยค่ะ เนี่ยคือจบตำนานนะคะ ที่จริงแล้วเนี่ยกอบบินถึงจะมีความเล่ห์เหลี่ยมมากเท่าไหนนะคะ มนุษย์เราเนี่ยก็เล่ห์เหลี่ยมไม่แพ้กันเลยค่ะ ซึ่งตัวตำนานนี้นะคะ ได้ไปสอดคล้องกับซีรีส์เรื่องกอบบินค่ะ มีชื่อไทยว่ากอบบินคำสาปรักพิทักษ์วิญญาณนะคะ ตรงนี้นะคะ มีพระเอกที่รับบท ที่สมบทบาทมากที่สุดนะคะ คือกงยูค่ะ มีทั้งความหล่อละมุน perfect ค่ะ
Few moments later.
มาเล่าคร่าวๆนะคะว่ากงยูเนี่ยได้เป็นกอบบินได้อย่างไรในเรื่องนี้นะคะ ก็คือกงยูเนี่ยเคยเป็นแม่ทัพมาก่อน เป็นแม่ทัพที่เก่งมากๆ รบราฆ่าฟันเนี่ยชนะตลอดเลยค่ะ เก่งแล้วก็หล่อ เก่งแล้วก็หล่อจริงๆ ต่อกันดีกว่าค่ะ ก็คืออยู่มาวันหนึ่งเนี่ยกษัตริย์อะได้หักหลังกงยูค่ะ โดยที่ครอบครัวของกงยูแล้วก็ตัวกงยูเองอะโดนฆ่าหมดเลย หลังจากเขาตายไปนะคะ พระเจ้าเนี่ยก็ได้สาปให้กงยูเนี่ยเป็นอมตะค่ะ กงยูกินเด็กเป็นอมตะ
It's the motherfucking D O double G.
ก็คือการเป็นอมตะ เพราะว่าดาบที่เขาฆ่าศัตรูเนี่ยศัตรูเหล่านั้นนะคะ เป็นทายาทเทพมาเลยค่ะ พระเจ้าเลยสาปให้เขาเป็นอมตะนะคะ ซึ่งดาบที่เขาใช้ฆ่าเนี่ยเต็มไปด้วยเลือดจากการต่อสู้ต่างๆนับไม่ถ้วนเลยค่ะ แต่การจะแก้คำสาปได้นะคะ ก็จะมีเพียงหนึ่งเดียวค่ะ คือเจ้าสาวของกอบบินนะคะ ที่จะไปดึงดาบออกค่ะ เพื่อล้างคำสาปการเป็นกอบบินของกงยูนะคะ คือเมื่อดึงดาบออกมาแล้วเนี่ย ทุกสิ่งก็จะกลายเป็นเถ้าถ่าน กงยูนะคะ คือพระเอกกอบบินเนี่ยก็จะกลายเป็นอิสระค่ะ อันนี้คือความที่มาของกอบบินนะคะ ของกงยูนั่นเองก็คือน่ารักจริงๆ โอ้ยโอยไม่หยุด แต่เวอร์ชันนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าแบบกอบบินจะน่ากลัวนะคะ เพราะเป็นฆ่ารันฟันแทงอะไรอย่างงี้ ไม่ไม่ใช่เลยนะคะ เพราะว่ากงยูได้รับบทนี้ก็คือ ความน่ากลัวก็คือหายไปเลย มีแต่ความหล่อเข้ามาแทนที่ค่ะ มันน่ารักนะคะ น่ารักมาก จนไปถึงตุ๊กตากอบบินค่ะยังน่ารักเลย มีตุ๊กตาเนี่ยไปโผล่ในซีรีส์ด้วยน่ารักมาก ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้นะคะ สามารถไปติดตามชมย้อนหลังได้ค่ะ วันนี้นะคะ สายมโนเล่าเรื่องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ